ธนวัฒน์นะครับ มาจาก
ชลบุรี
ชลบุรีนะครับ วันนี้เข้ามามีอาการเป็นยังไงครับ
อ๋อปวด หลังลงเท้า
กระดูกทับเส้นร้าวลงขาไปหาหมอเอ็กซเรย์มา
ร้าวลงขา
ไม่ต้องทางนี้พูดแล้วกัน
เรียบร้อย
นานแล้วอันนั้น
คุยกัน
นานแล้วนะครับ แล้วก็เคยรักษา ที่โรงพยาบาล นะครับทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
ทำอะไรบ้างแค่ฉีดยา
ไม่เป็นยาลงมากินได้ไม่เป็นไร
แค่ฉีดยาเข้ากระดูกนะ
ฉีดยาเข้ากระดูก
ไม่เป็นไรเพราะยาตัวนี้ไม่มีผลกระทบกันเพราะเป็นยาสมุนไพรไทยจีน
ครับ แล้วก็แต่ยังไม่หายดี ยังไม่หายดีเนาะโอเค วันนี้ก็คือที่เข้ามาก็คือ
ไม่มีสารอะไร
ติดตามมานานหรือยัง
กินได้ตามปกติ
เพิ่งติดตาม
เพิ่งติดตามเพิ่งเห็นแล้วก็ตัดสินใจเข้ามา
ครับผม
ไม่กลัวว่าถูกหลอกเหรอครับ
ไม่
ไม่กลัวเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลย ธนวัฒน์นะครับ เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นร้าวลงขานะครับ ไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ โดยการฉีดยาเข้ากระดูกนะ
เลือดสุดเลือดสุด
ตอนนี้อาการคือมันเจ็บตรงกล้ามเนื้อหน้าขาเนี่ยครับ
ใช่
ตรงเนี้ย ข้อเข่าคือตรงน่องมันตึงเหมือนกับมันหน่วง
ยังซ่อมได้เดี๋ยวซ่อม
เบาขึ้นไหมครับ รู้สึก
เบาสิ
เบาขึ้นเนาะ
ขาหย่อนไปเลย ไหนลองยืนลองเดินบันไดขึ้นมา
อ่ะมา
ไม่เป็นที่ผมบอก
เดินบันไดได้สุดยอดแล้วผมอะไรปุ๊บก้าวป๊าบเลย
ใช่ใช่
ขึ้นสมองเลย
พอที่ถ้ามัน
สุดเลยนะเมื่อก่อนสุดเลยนะ
เลือดมันไม่วิ่งพอเลือดมันวิ่งปุ๊บมันจะเข้ากับเส้นข้างเลย
ครับพอปั๊บขึ้นจะขึ้น
นะครับเดินได้
เส้นข้าง
ไหลขึ้นสมองนะ
เบานะครับ
แล้วก็ทำให้ร่างกายเราไม่กล้าก้าวซุดลงเร็วไง
เบาขึ้นเยอะไหมคุณธนวัฒน์
เบาอยู่ครับผม
เบาอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าบางครั้งที่แบบมันจี๊ดขึ้นมาก็คือต้องลาวเลยใช่ไหมจับลาว
ไหนลองนั่งยองนี่นั่งยองนั่งยองหน่อย
โอ้
ได้นะครับ
เนี่ยผมอยากได้นั่งนี้ได้เลยผมนั่งไม่ได้
ใช่ไหม ทุกที่อย่างนี้ทิ่มไหม
แต่ว่า ยัง
ทุกที่จะยังมีอยู่นิดนึงไปบอกอาจารย์ได้เลยครับ นะครับ
แต่มาทิ้งน่องได้
ขึ้นก่อนโอเคครับเดินมาเลย
ตั้งหลักก่อน
ต้องตั้งไข่ก่อนเนาะ นะครับ
ไม่เบาเลย
เบาขึ้นเบากว่าตะกี้ที่ยืนไหม
ขา
เบา
ขาเดินขาได้
เบาขึ้นนะครับ มีตรงไหนที่ยังปวดก็คือตรง
มียังมีร้าวยังมี
ยังเหลืออยู่นิดนึงเนาะนะครับ โอเคแต่เบาขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเหยียบน้ำมันต่อนะครับ ยังไงบ้างครับหลังจากที่เขาเส้นแล้วเหยียบน้ำมันไป เบาขึ้นเยอะไหม
ก็เบาขึ้นอยู่ครับแต่ก็ยังมีปวดบ้างแต่ว่าเบาอยู่
ยังมีปวดบ้างแต่ก็คือ เบาเห็นได้ชัดกว่าตอนที่มา
ตอนมาใช่
วันนี้พึงพอใจแค่ไหนครับที่เข้ามา
ก็โอเคเลย
โอเคเลยถ้าเกิดว่าตีเป็นคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีครับ
ครับผม วันนี้เหรอถ้าวันนี้เลยก็อย่างน้อยก็มี8
ยังมี8นะครับก็เดี๋ยวยังไงครั้งหน้าน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับครั้งที่2นะครับวันนี้เข้ามาครั้งแรกนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ครับผม ครับผม